ความนิรันดร์ที่ไม่สิ้นสุด การต่อสู้ที่ยาวนานมานับพันปี ของชายผู้ที่เกิดมามีร่างกายอ่อนแอ เพียงแค่เกิดมาก็ได้หมดลมหายใจไปแล้วครั้งหนึ่ง kibutsuji มุซัน ชายผู้ที่ต้องการจะเอาชนะความตาย ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม
なぜ何百年も見つけられぬ。
What If ดาบพิฆาตอสูรตอน หากมุซันเป็นฝ่ายชนะ เหตุการณ์ได้เริ่มที่ตัวของมุซันนั้นกำลังพยายามที่วิเคราะห์ตัวยาที่ทามโยะนั้นได้ยัดใส่มือมาให้เขาดูดกลืนในเหตุการณ์นั้น ชิ ทามโยะ สุดท้ายก็อุตส่าห์สร้างมันขึ้นมาจนได้สินะ ยาที่ทำให้อสูรกลับไปเป็นมนุษย์ ดูท่าแล้วตัวยาจะใช้การวิเคราะห์ลึกมากกว่าที่จะแก้มันได้ ยังไงซะ หากทำการสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกัน สิ่งแปลกปลอมออกมาไว้พันกว่าเท่าของมนุษย์ทั่วไป ก็คงจะไหวแล้วนะ แค่ยาเพียงตัวเดียวแค่นี้เอง คงไม่น่าจะใช้ถึง 10,000 เท่าของเซลล์หรอก แต่นั่นก็เพื่อความไม่ประมาท เอาสัก 100,000 เท่าไปเลยละกัน เพราะข้ายังต้องไปจัดการเหล่านักล่าอสูรที่กำลังมาทางนี้อีกด้วย ไม่มีเวลามาวิเคราะห์ตัวยาแบบนี้ซะด้วยสิ มุซันในตอนนี้ออกมาจากร่างไหมและเข้าสู่การต่อสู้ในทันที และได้สังหารเหล่านักล่าอสูรในบริเวณนั้นตายไปจนหมด และหลังจากนั้นพวกทันจิโร่กับกิยูก็ได้มาถึงตัวมุซัน รวมถึงเสาหลักคนอื่นๆด้วยเช่นกัน การต่อสู้จึงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย พวกแก จะตามล้างแค้นข้าไปถึงเมื่อไหร่กัน พวกเจ้ามีชีวิตรอดมาได้ก็นับว่าโชคดีแค่ไหนแล้ว ข้าก็เปรียบเสมือนกับภัยพิบัติ ผู้ที่คอยคัดสรรผู้ที่อยู่รอด ก็เหมือนกันแหละ พายุมาพายุไป มีคนตายเพราะพายุ แต่ตามล้างค่าพายุพวกนั้น มันใช่เรื่องเหรอ ข้าว่านะพวกเจ้าน่ะ ควรปล่อยข้าไปซะ แล้วไปใช้ชีวิตอย่างปกติซะยังจะดีซะกว่า ตรรกะความคิดไปป่วนนะสิมุซัน แกน่ะ มีสิทธิ์อะไรฮะ ในการตัดสินที่ว่าใครนั้นจะอยู่รอดหรือไม่อยู่รอด ท่าทางแล้วจะคุยกันไม่รู้เรื่อง งั้นก็ไปคุยกับร่างมะม่วงก่อนละกัน คามาโดะทันจิโร่ ทันจิโร่ได้พุ่งเข้าไปโจมตีใส่มุซันโดยอารมณ์ที่โกรธจัดๆ การโจมตีด้วยอารมณ์นั้นล้วนแต่ก่อให้เกิดการใช้แรง และใช้กำลังไปอย่างสูญเปล่า และขาดสติ แต่ทันใดนั้นเอง ทันจิโร่ที่เข้าไปโจมตีใส่มุซัน สุ่ม4สุ่ม5ก็โดนมุซันโจมตีใส่เข้าที่ลูกตาจนตาบอดเข้าไปหนึ่งข้าง กิยูจึงได้เข้าไปรับตัวทันจิโร่ที่กำลังกระเด็นตกลงมา พร้อมกับบอกว่าให้ทันจิโร่นั้นใจเย็นลงหน่อย เพราะการโจมตีของทันจิโร่นั้น ในตอนนี้ล้วนเต็มไปด้วยความโกรธและไม่มีสมาธิเอาซะเลย การต่อสู้ดำเนินไปในสถานการณ์ที่ฝั่งนักล่าอสูรดูแล้วจะไม่มีหวัง จึงทำให้ในตอนนี้ทันจิโร่และพวกเสาหลักเริ่มที่จะหมดแรง แต่แล้วการต่อสู้ก็ดูเหมือนจะมีหวังกลับมาอีกครั้ง ทางเหล่านักล่าอสูรในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเห็นแสงสว่างอีกครั้ง เมื่อในตอนนี้นั้นตัวปราสาทไร้ขอบเขตได้พังทลายลง อันเนื่องมาจากยูชิโร่ที่ได้เข้าไปควบคุมนาคิเมะและมุซันนั้นจำเป็นที่จะต้องบึ้มนาคิเมะทิ้งนั่นเอง และในตอนนี้ทุกคนรวมถึงมุซันเองก็ได้หลุดออกมาจากปราสาทไร้ขอบเขตแล้วเป็นที่เรียบร้อย จึงทำให้ในตอนนี้เหล่านักล่าอสูรมีเพียงแค่สิ่งเดียวเท่านั้นที่เขาสามารถจะเอาชนะมุซันได้ นั่นก็คือการที่จะต้องยื้อเวลาและทำยังไงก็ได้ให้มุซันนั้นอยู่ให้ถึงตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้น และห้ามไม่ให้มุซันนั้นหนีไปได้ทันจิโร่ที่ตอนนี้พิษของมุซันเริ่มที่จะออกฤทธิ์จึงไม่สามารถที่จะขยับร่างกายได้ไหวและหมดสติลงในที่สุดเหล่าเสาหลักคนอื่นๆเองก็เช่นกันในตอนนี้ก็เริ่มที่จะโดนพิษของมุซันออกฤทธิ์แล้วบ้าเอ้ย ตอนนี้เนี่ยนะ ช่วยทนอีกหน่อยเถอะร่างกายของฉันกิอยู่ในตอนนี้หมดสภาพการต่อสู้ไปอีกหนึ่งคนแล้วตามไปด้วยซาเนมิโอบาไนมิซึริรวมถึงเกียวเมเองก็ลงไปกองกับพื้นด้วยเช่นกันอันเนื่องมาจากพิษของมุซันนั้นร้ายแรงมากปานสัตว์ป่าคมเขี้ยวที่ห้าปานบุปผากระบวนท่าที่สองปานอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่งอิโนสุเกะเซสึและคานาโอะสามหน่วยพิฆาตอสูรที่แข็งแกร่งไม่แพ้เสาหลักได้ปรากฏตัวออกมาช่วยชีวิตพวกทันจิโร่รวมถึงเสาหลักที่กำลังถูกฆ่าเอาไว้ได้ทันพวกแกเองเหรอพวกเด็กนรกขนาดเสาหลักที่คอยเป็นอาจารย์สอนพวกแกยังลงไปนอนคุยกับฝุ่นเลยและพวกแกไม่คิดเลยว่าจะสามารถทำอะไรข้าได้จะทำได้หรือไม่นั้นเดี๋ยวแกเองก็รู้เองแหละมุซันปานตะวันกระบวนท่าที่13เสียงปริศนาลอยออกมาจากด้านหลังของมุซันและทันใดนั่นเองร่างกายของเขานั้นก็ได้ขาดเป็นหลายส่วนในพริบตา อะไรกันเนี่ย กระบวนท่าที่น่าหวาดกลัวนี่ทันจิโร่ในตอนนี้ได้ลุกกลับขึ้นมาใหม่อีกครั้งพร้อมทั้งเผยให้เห็นว่าในตอนนี้เหล่าเสาหลักกำลังได้รับเซรุ่มแก้พิษอยู่นั่นก็เป็นเพราะว่าแมวขนส่งของทามโยะที่ได้ทำการมาส่งยาแก้พิษเอาไว้ได้ทันร่างกายของมุซันฟื้นฟูกลับมาได้อย่างรวดเร็วและหลังจากนั้นเขานั้นก็ได้สั่นๆนิดๆพร้อมกับเอ่ยปากไปว่าในตอนนี้ข้าดูไม่ออกเลยจริงๆว่าใครกันแน่นะที่เป็นอสูรเอาละมุซัน ได้เวลามาจบเรื่องนี้กันแล้วทันจิโร่ที่ลุกขึ้นมาได้อีกครั้งพร้อมกับสภาพร่างกายที่ไม่ได้แตกต่างไปจากสัตว์ประหลาดเลยอันเนื่องมาจากเซลล์ก้อนเนื้อที่อยู่ในบริเวณใบหน้าของเขาที่จุดที่โดนมุซันสร้างบาดแผลเอาไว้ได้เริ่มที่จะพองโตออกมาขึ้นทันจิโร่นั้นได้เริ่มไล่ลำกระบวนท่าปานตะวันกระบวนที่13อย่างต่อเนื่องซึ่งกระบวนท่านี้เป็นกระบวนท่าที่ใช้สังหารราชาอสูรได้โดยเฉพาะการต่อสู้กันระหว่างมุซันกับทันจิโร่เป็นไปได้อย่างสูสีจึงทำให้ในตอนนี้มุซันนั้นเริ่มที่จะสงสัยแล้วว่าทันจิโร่ไม่ได้เก่งถึงขนาดที่จะสามารถสูสีกับเขาได้เขาจึงตรวจสอบเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันที่เขานั้นได้สร้างเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็ปรากฏได้ว่าระบบภูมิคุ้มกันของเขาเองได้ตรวจสอบเจอตัวยาที่นอกเหนือจากยาของตัวแรกของทามโยะที่ได้ยัดเข้าไปในตัวของเขาถึง3ตัวด้วยกันเลย 1. ทำให้มุซันอ่อนแอลงและแก่ขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว 2. ทำให้มุซันแยกตัวไม่ได้และ 3. ตัวยาที่จะค่อยๆทำลายเซลล์ของมุซันลงเรื่อยๆมุซันจึงได้ทำการโจมตีอย่างสุดแรงและทุ่มสุดกำลังเพื่อที่จะดิ้นให้หลุดจากทันจิโร่แต่ก็ดูเหมือนว่าเวลาจะไม่ค่อยที่จะเข้าข้างเขาเลยอันเนื่องมาจากอีก10นาทีพระอาทิตย์ก็จะขึ้นแล้วทำให้ในตอนนี้มุซันนั้น หล่นไปหมดเลยและเลือกที่จะหนีแทนที่จะเลือกต่อสู้และในตอนนี้นั้นมุซันก็ได้โดนเหล่านักล่าอสูรคนอื่นรวมถึงเสาหลักได้เริ่มที่จะเข้ามาลุมและไล่ล่าในตัวเขาเพิ่มอีกปานตะวันกระบวนท่าที่12ปานอัศนีกระบวนท่าที่1ปานหินผากระบวนท่าที่3ปานวายุกระบวนท่าที่1ทันจิโร่เซอิสึเกียวเมและซานิมิได้พยายามโจมตีใส่มุซันที่กำลังจะหนีมุซันจึงได้ตอบโต้กลับไปเล็กน้อยแล้วได้ทำการหนีต่อทันจิโร่จึงได้ตัดสินใจใช้ปานอัศนีผสานเข้าไปด้วยจึงทำให้สามารถเอาดาบแทงเข้าไปที่ตัวของมุซันได้กับตึกได้สำเร็จมุซันจึงได้พยายามที่จะดูดกลืนทันจิโร่แต่แล้วโอบาไนก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันโดยการเอาตัวเขานั้นเข้ามาบังที่ปากของมุซันก่อนที่จะกัดลงมาที่ตัวของทันจิโร่เอาไว้ได้ทันยื้อกันไปยื้อกันมาสักพักหนึ่งมุซันก็ได้เห็นแสงอาทิตย์ที่ตอนนี้เริ่มค่อยๆสาดแสงมาถึงตัวเขาแล้วมุซันจึงได้ขยายร่างเป็นร่างเด็กทารกยักษ์เพื่อทำให้ผิวหนังของเขานั้นและยากที่จะโดนแดดเผาไปได้แบบง่ายๆมุซันนั้นพยายามที่จะมุดลงดินแต่ก็โดนเกียวเมรวมถึงหน่วยคาคุชิและนักล่าอสูรคนที่เหลือรอดอยู่คอยช่วยกันยื้อมุซันเอาไว้ไม่ให้สามารถที่จะหนีไปได้จนกระทั่งในที่สุดร่างของมุซันนั้นก็ได้สลายหายไปทุกคนต่างก็ดีใจและคิดว่าในศึกครั้งนี้นั้นมันจบลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยในศึกครั้งนี้มิสึริโอบาไนเกียวเมได้ทนบาดแผลเอาไว้ไม่ไหวและได้ตายจากไปในที่สุดกิยูที่เดินมาเห็นร่างของทันจิโร่แน่นิ่งไปจึงได้คิดว่าในตอนนี้นั้นทันจิโร่ไม่รอดจากศึกในครั้งนี้ด้วยเช่นกันแต่แล้วทันใดนั่นเอง พวกแกคิดว่าศึกครั้งนี้มันจบแล้วอย่างนั้นเหรอเสียงของมุซันดังออกมาจากบริเวณใกล้ๆที่กิยูนั้นยืนอยู่ทุกคนที่ยืนอยู่บริเวณใกล้ๆนั้นต่างก็ตกใจในเสียงของมุซันที่ดังออกมา มุซันแกอยู่ที่ไหนถ้าแกอยากรู้นักละก็ลองมองมาที่ร่างของทันจิโร่ดูสิกิยูที่ในตอนนี้ได้แต่สงสัยจึงได้ทำตามที่เสียงของมุซันบอกและสิ่งที่กิยูเห็นนั้นก็คือร่างของทันจิโร่ที่ยืนขึ้นมาได้อย่างปริศนาและในตอนนี้มุซันได้ดูดกลืนทันจิโร่ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยร่างของทันจิโร่ในตอนนี้นั้นค่อยๆกลายสภาพแปรเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกให้กลับมาเป็นรูปลักษณ์ของมุซันในร่างผมสีดำอีกครั้งหนึ่งมุซันนี่แกทำอะไรกับทันจิโร่น่ะฮะอยากรู้เหรอในตอนที่ข้าได้ขยายร่างของข้าเป็นทารกนั้นข้าน่ะได้ทำการดูดกลืนทันจิโร่มาด้วยแถมในตอนนั้นข้าไม่รู้ว่าเป็นโชคดีของข้าหรือเพราะอะไรเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ข้าได้ตัดสินใจสร้างเอาไว้ให้มากกว่ามนุษย์ทั่วไปแสนเท่ามันกลับทำงานขึ้นมาได้ทันเวลาพอดีเลยทำให้ฤทธิ์ยาทั้งหมดที่ทามโยะยัดเข้ามาในตัวข้านั้น ได้หมดฤทธิ์ไปในที่สุดแถมข้านั้นยังคิดได้ว่าหากดูดกลืนทันจิโร่ให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับข้าแล้วล่ะก็ข้าก็น่าจะสามารถทนต่อแสงอาทิตย์ได้เช่นกันและมันก็เป็นจริงอย่างที่ข้าคิดเอาไว้เลยข้าในตอนนี้นั้นได้เป็นอมตะแบบสมบูรณ์แบบส่วนเจ้าทันจิโร่นั่น หากพวกแกอยากจะพบมันนักละก็ข้าก็จะส่งไปพบมันเองเอาไหมล่ะ มุซันในตอนนี้ได้ใช้กำลังแขนของเขาพัดอากาศทำให้เกิดเป็นแรงลมกระแทกเข้าที่ตัวของกิยูจนทำให้กิยูในตอนนี้ถึงแก่ความตายกันเลยทีเดียว ในตอนนี้ราชาอสูรได้มีพละกำลังกลับมา แถมยังแข็งแกร่งมากกว่าเมื่อก่อน 1,000 ปีอีกด้วย การจากไปของกิยูทำให้ทุกคนถึงขั้นสั่นกลัวถึงแรงกดดันอันมหาศาลในตัวของมุซัน ได้เริ่มสังหารนักล่าอสูรไปทีละคนอย่างไม่รีบร้อน <laughs> พวกแกในตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับฝุ่นเลยว่ะ ปานบุปผาคานาโอะที่ตอนนี้ได้เสียใจกับการจากไปของทันจิโร่จึงได้ใส่ทุกกระบวนท่าของปานบุปผาใส่มุซัน แต่ตัวมุซันนั้นไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว โอ้โอ แม่หนูน้อย คานาโอะละสินะ ดูเหมือนว่าเธอน่ะน่าจะสนใจในตัวของคามาโดะทันจิโร่ละสินะ จะเป็นยังไงนะ ถ้าเธอนั้นได้กลายมาเป็นอสูรแล้วก็จัดการกับทุกคนในหน่วยพิฆาตอสูรโดยมือของตัวเองน่ะ คานาโอะได้โดนมุซันเปลี่ยนให้กลายเป็นอสูรและคานาโอะที่กลายเป็นอสูรนั้น มีความแข็งแกร่งไม่ต่างอะไรกับคังเคอรี2เลย จึงทำให้แทบทุกคนในหน่วยพิฆาตอสูรต้องตายด้วยน้ำมือของเธอ อิโนสุเกะที่ทนเห็นแบบนั้นไม่ได้จึงได้เข้าไปต่อสู้กับคานาโอะแต่แล้วด้วยสภาพที่ผ่านการต่อสู้มาหนักของอิโนสุเกะคานาโอะจึงสามารถสังหารอิโนสุเกะลงไปได้อย่างง่ายดายส่วนเซอิสึนั้นที่ตอนนี้สัมผัสได้ว่าเนซุโกะกำลังจะวิ่งมาทางนี้ จึงได้ทำการวิ่งไปหาเนซุโกะแล้วก็ได้พยายามชวนเธอที่จะวิ่งหนีไปด้วยกัน ในระหว่างทางหนีเซอิสึได้เล่าทุกเหตุการณ์ให้กับเนซุโกะได้ฟัง เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้หน่วยพิฆาตอสูรต้องล่มสลายลงไป โลกได้เข้าสู่ยุคมืด ทุกคนต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัวอยู่ทุกวัน โดยต้องอาศัยอยู่ในเมืองที่ล้อมไปด้วยต้นดอกฟูจิ หน่วยพิฆาตอสูรที่เหลือรอดมาได้มีเพียงแค่หน่วยคาโคจิ 2-5 คนซานิมิ และเซอิสึเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นแล้วทุกคนตายกันหมด อดีตเสาหลักทุกคน พอเรนโงคุ อุโดโคดาคิ และอุซุย จึงได้ทำการก่อตั้งสมัครสมาชิกหน่วยพิฆาตอสูรรุ่นใหม่ เพื่อที่ว่าสักวันจะสามารถต่อกรและเอาชนะ kibutsuji Muzan ให้จงได้